มาจะโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาตถา สันติทัสสตาภรคชาติกา เทเทตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัทโธสีเลนะสัมปันโน ยโสโภคะสมัปปิโต ยังยังปเทสังพชติตัทหะตัทเถวะปูชิโตติณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาเรื่องศรัทธาและศีล เพื่อเป็นแนวทาง แห่งการประพฤติธรรม ของพุทธศาสนิกชน ผู้สนใจในศาสนธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบไป ดำเนินความโดยในแห่งพุทธภาษิตที่ได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า สัทโธสีเลนะสัมปันโนเป็นอาทิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ผู้มีศรัทธา และประกอบด้วยศีล เพียบพร้อมด้วยยศและโภคะ จะไปสู่ประเทศใดๆ ก็ย่อมมีผู้บูชาในประเทศนั้นๆ ดังนี้ ในพระพุทธภาษิตข้อนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงศรัทธาและศีลว่าเป็นเหตุ ทรงแสดงยศและโภคะว่าเป็นผล คือ ยกศรัทธาและศีล ว่าเป็นเหตุให้เกิดผล ก็คือโภคะ แล้วทรงแสดงประโยชน์ของการได้ยศ และโภคะว่า จะไปสู่ประเทศใดๆ ก็มีผู้บูชาในประเทศนั้นๆ ซึ่งมีอธิบายขยายเนื้อความให้กว้างขวางออกไปโดยลำดับดังต่อไปนี้ อันคนเราบรรดาที่เกิดมาในโลกนี้นั้น ล้วนมีความจำเป็นที่ต้องทำงาน จนถึงกับพูดกันติดปากว่า คนเรามีชีวิตอยู่คู่กับการงาน หมายความว่า ให้เราทุกคนต้องทำงาน ทั้งนี้ เพราะว่างานที่คนทำนั้น เป็นเครื่องนำมาซึ่งปัจจัยสำหรับบริหารชีวิต เช่น ทำนาย่อมได้ข้าว ทำสวนผลไม้ได้กินผลไม้เป็นต้น การงานที่คนเรา พึงจะกระทำนั้น มีมากมายเหลือที่จะนำมากล่าวให้สิ้นสุดได้ จึงขอสรุปกล่าวเพียงสองอย่าง คือ หนึ่ง งานหนัก สอง งานเบา ทั้งสองอย่างนี้ คนเรา เลือกทำได้ตามความสามารถ แห่งกำลังกาย และกำลังความคิดของตน ผู้ที่มีกำลังกายแข็งแรงก็ทำงานหนัก เช่น งานแบก งานหามเป็นต้น ผู้ที่มีกำลังกายไม่สู้จะแข็งแรง ก็เลือกทำงานเบาได้ เช่น การซักรีดเสื้อผ้า การค้าขายเป็นต้น ผู้ซึ่งได้รับการศึกษา ศิลปวิทยาแขนงใดๆ จากสถาบันการศึกษาอันเป็นของรัฐบาล องค์การหรือเอกชน ก็สามารถ จะให้ศิลปวิทยานั้นๆ ให้เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของตนได้ เช่น รับราชการในกระทรวงทบวงกรมต่างๆบ้าง ประกอบอาชีพส่วนตัวเช่นเป็นหมอ เป็นช่างแก้เครื่องยนต์ เป็นช่างออกแบบแปลน รับเหมาก่อสร้าง อาคารบ้านเรือน เหล่านี้เป็นต้นบ้าง กล่าวโดยสรุปว่า คนเราจะประกอบการงานใดๆก็ตาม โดยไม่เลือกว่างานนั้นจะเป็นงานหนักหรืองานเบา งานราชการหรืองานส่วนตัว ล้วนหวังผล เป็นเครื่องตอบแทนด้วยกันทั้งนั้น เมื่อความจริงมีอยู่เช่นนี้ ผู้ที่มีความเกียจคร้าน ไม่นำพาต่อการที่จะคิดอ่านทำมาหากิน เขาจึงเรียกว่าคนสิ้นคิด มีชีวิตความเป็นอยู่อันไร้ค่า เท่ากับเกิดมาลกโลกเสียเปล่าๆเขาย่อมเป็นคนอนาถา หาที่พึ่งมิได้ ไม่มีใครนับหน้าถือตา ส่วนผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบงาน ไม่มีความเกียจคร้านและเบื่อหน่ายการงานที่ทำก็สามารถเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ และได้รับเกียรติยศ คือคุณงามความดี มีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา พระบรมศาสดา ทรงเข้าพระทัย ในความเป็นไปของโลกได้เป็นอย่างดี จึงประทานอนุสาสนีว่า กัมมังสเตวิภัชติยะทิทังหีนปณีตตายะ การงานจำแนกคนให้ดีและเลวกว่ากันได้ดังนี้ สำหรับผู้ที่ผ่านการทำงานมาแล้ว ย่อมทราบได้ดี ว่างานที่ดีมีประโยชน์ เป็นงานที่ทำได้ยากมาก เพราะต้องทุ่มเทกำลังความคิด และความสามารถลงประกอบ จะต้องใช้ความรอบคอบคอยสอดส่องถึงผลได้ผลเสีย จะต้องประกอบให้เหมาะสมแก่กาลเวลา และสถานที่ด้วย เพื่อให้งานได้อำนวยผลตามความมุ่งหมาย แม้กระนั้น ยังต้องใช้ความแกล้วกล้า โดยมีมานะเข้าบากบั่น ไม่ย่อท้อต่ออันตรายและอุปสรรค อันพึงจะเกิดขึ้นในระหว่างทางได้ ซึ่งจะเป็นเหตุ ให้ละทิ้งงานเสีย ยิ่งเป็นงานใหญ่ และนับว่าสำคัญด้วยแล้ว ต้องเพิ่มความอุตสาหะ พยายามให้มากขึ้น หาไม่แล้ว งานนั้น จะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้ ถึงแม้จะสำเร็จไปได้ ก็นับว่าบังเอิญเต็มที่ สมเด็จพระชินสีห์ ทรงเห็นหลักธรรมอันสำคัญ ในอันที่จะให้เกิดความเชื่อมั่นในการงาน ด้วยให้มีการตัดสินใจได้เด็ดขาด ไม่มัวหวาดหวั่นและสงสัย ทำให้เกิดความกล้าหาญ ในการกระทำได้ทันท่วงที จึงทรงยกเอาความมีศรัทธาเป็นหลักอันเป็นหลักอันสำคัญประการหนึ่ง ในอันที่จะให้เกิดยศและโภคทรัพย์ได้ ศรัทธาแปลว่าความเชื่อ อันความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญยิ่งของคนเรา เพราะถ้าเราไม่มีความเชื่อแล้ว ความตั้งใจที่จะกระทำก็ไม่มี หรือหากจะมี ก็ไม่หนักแน่นมั่นคง ด้วยไม่เชื่อ หรือไม่แน่ใจ ว่าการงานที่ทำอยู่นั้น จะมีผลประโยชน์แก่ตนเองและคนอื่น เมื่อขาดความตั้งใจ หรือมีแต่เป็นส่วนน้อยแล้ว เราจะทำอะไรให้สำเร็จลงไปไม่ได้ เพียงแต่พบอันตรายและอุปสรรค ก็จะเกิดความท้อถอยและเบื่อหน่าย และให้เกิดความเกียจคร้าน ไม่คิดอ่านจะทำต่อไป ตรงกันข้าม ถ้ามีความเชื่ออยู่ในใจ ก็จะทำให้เกิดความองอาจกล้าหาญ ตั้งหน้าประกอบการไปจนสำเร็จผล เพราะมีความเชื่ออยู่ในเบื้องต้นแล้วว่า คงมีผลประโยชน์แก่ตนเป็นแน่ เพราะเหตุที่ศรัทธาเป็นคุณธรรม ซึ่งอำนวยประโยชน์มากมายดังกล่าวมา พระบรมศาสดา จึงตรัสปัญญาความรู้ ยังถึงเหตุการณ์กำกับไว้ด้วย กล่าวคือ คนเราจะทำอะไรลงไป หรือแม้จะเชื่อในคำที่เขาพูดกัน ก็ต้องเชื่อในสิ่งที่ควร คือต้องเชื่อในสิ่งที่มีเหตุผลเท่านั้น พระภควันตบพิตร ตัดหลักของความเชื่อไว้สี่ประการ คือ หนึ่ง เชื่อการกระทำ สอง เชื่อผลของการกระทำ สาม เชื่อว่า ทุกคนการกระทำเป็นของตัวเองเสมอ ใครทำดีต้องได้ดี ใครทำชั่วต้องได้ชั่ว โดยในแห่งพระบาลีพุทธภาษิตว่า กัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีสปาปกัง ดังนี้ ผู้ใดทำความชั่ว ผู้นั้นย่อมเศร้าหมอง หรือรับบาปเสียเอง จะโยนทิ้งให้คนอื่นไม่ได้ ผู้ใดไม่ทำความชั่ว ผู้นั้นก็มีจิตใจบริสุทธิ์หมดจด กล่าวคือ มีความสุขเบิกบาน ผ่องแผ้วด้วยตนเองเช่นเดียวกัน สมด้วยวจนะประพันธ์พุทธภาษิตว่า อัตนาวกตังปาปัง อัตนาสังกิริสติ อัตนาอักตังปาปัง อัตนาววิสุทธิติ สุทธิอสุทธิปัจจตัง นานโยอัญญังวิโสทะเย ทำบาปด้วยตน มืดมนอลเวง ต้องเศร้าหมองเองใครเล่าช่วยแบ่งเบา ถ้าไม่ทำชั่วด้วยตนของเรา ไม่ต้องพึ่งเขา เราผ่องใสเอง ความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ เป็นเรื่องจำเพาะตัวบุคคลคนหนึ่ง จะให้อีกคนหนึ่งบริสุทธิ์นั้นไม่ได้ ดังนี้ ประการที่สี่สุดท้าย ได้แก่ เชื่อความรู้ของพระพุทธเจ้า เพราะพระองค์ทรงทราบชัดในสิ่งเหล่านี้แล้ว จึงทรงชี้ให้พุทธบริษัทเห็นจริงตามไปด้วย การเชื่อความรู้ของพระพุทธเจ้าก็คือ การเชื่อต่อเหตุผลนั่นเอง เพราะพระพุทธเจ้าเป็นนักเหตุผล ดูแต่คำสอนของพระองค์ แต่ละข้อ ล้วนประกอบด้วยเหตุผลดีมาก เข้ากันได้กับหลักวิทยาศาสตร์ พระองค์ ต้องการให้ทุกคน นำไปนึกคิดตรึกตรองให้เป็นที่แน่นอน แล้วจึงค่อยเชื่อ พระองค์ ไม่ทรงพอพระทัย ในการที่จะให้ใครเชื่อ โดยไร้เหตุผล หรือเชื่ออย่างงมงาย โดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ทรงสอนให้ ใช้ความสังเกตโดยทั่วไป ตามความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ซึ่งต่างก็มีเหตุผล มีต้น มีปลาย ต้น เราเรียกว่าเหตุ ปลายนั้นเราเรียกว่าผล เหตุได้แก่สิ่งซึ่งทำขึ้นก่อน หรือเกิดขึ้นก่อน ปลายได้แก่สิ่งที่ตามมาทีหลัง เมื่อมีเหตุแล้ว ผลก็มี เมื่อเหตุดี ผลก็ดี มีเหตุชั่ว ผลก็ชั่ว เหตุกับผล หรือผลกับเหตุต้องตรงกันเสมอไป เหตุดี ผลจะร้าย เหตุร้าย ผลจะดีหาได้ไม่ เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้มีต้นส้มโอเป็นต้น ผลก็ต้องเป็นส้มโอ มันจะกลายเป็นผลมะนาวมะกรูดเป็นไปไม่ได้ เพราะเหตุนั้น พระองค์ จึงทรงสอนให้ พุทธบริษัทเป็นผู้หนักในเหตุผล กล่าวคือ ให้เชื่อในสิ่งที่มีเหตุผล ไม่ให้เชื่อตามตามไป โดยไม่ได้คำนึงถึงเหตุผล ความเชื่อในสิ่งที่มีเหตุผล เรียกว่า เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ ความเชื่อดังกล่าวนี้มีอยู่ในบุคคลใด ย่อมทำให้บุคคลนั้นมีการตัดสินใจในการกระทำได้เด็ดขาด และทำให้องอาจกล้าหาญ ในการทำงาน เมื่อเป็นเช่นนี้ การงานย่อมเป็นผลสำเร็จ แล้วได้บำเหน็จจากผลแห่งการงานเป็นเครื่องตอบแทน กล่าวคือ ได้โภคทรัพย์ และได้รับความยกยกย่องนับถือ และเกียรติยศ เพราะเหตุดังกล่าวนี้ ความเป็นผู้มีศรัทธา ความเชื่อมั่นในสิ่งที่มีเหตุผล ในสิ่งที่ควรเชื่อ จึงนับว่าเป็นคุณธรรม สำคัญ ในอันที่จะให้เกิดยศ และโภคทรัพย์ได้ประการหนึ่ง คนที่จะทำการงานให้สำเร็จ จนได้รับบำเหน็จแห่งการงานดังกล่าวแล้ว หากปราศจากความประพฤติอันดีงาม มีแต่ความประพฤติเลวทรามและเสียหาย มีกาย และวาจาอันน่าเกลียด เบียดเบียนคนอื่นอยู่เป็นนิจ เป็นคนเสพสุรา คบชู้สู่สาว กล่าวคือประพฤติผิดในลูกเมียของคนอื่นเป็นต้นแล้ว ถึงแม้จะได้โภคทรัพย์มากมาย ก็กลับกลายเสื่อมหายคลายไปได้ ถึงแม้จะได้รับการยกย่องนับถือ คือ ได้เกียรติยศ ก็กลับกลายหายหมดไม่คงทน ด้วยประพฤติตนในสิ่งที่เสียหายและชั่วช้า ซึ่งอุปมาเหมือนตักน้ำใส่ตุ่มรั่ว แม้จะตักใส่สักเท่าไร ก็ไม่วาย ที่จะพร่องเพราะเหตุนั้น พระบรมศาสดา จึงทรงแสดงศีล เพื่อให้พุทธบริเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้ถือปฏิบัติตัดกายวาจาให้เรียบร้อย
นอนตอนไหน
เป็นข้อที่สองรองลงไปจากศรัทธา ต้องด้วยพระบาลี วิเขปบทว่า สีเลนะสัมปันโนดังนี้ ศีล เมื่อกล่าวโดยสรุป ได้แก่การรักษากาย วาจาให้เรียบร้อย และศีล ในเทศนากันนี้ ประสงค์เฉพาะศีลของคฤหัสถ์อย่างเดียว ไม่ข้องเกี่ยวด้วยศีลของพระและสามเณร ฉะนั้น จะกล่าวศีลซึ่งจัดว่าเป็นหลักใหญ่ สำหรับคฤหัสถ์ทั่วไป จะพึงประพฤติปฏิบัติเป็นนิจนิรันดร อันได้นามกรว่าเบญจศีล ซึ่งมีห้าประการคือ หนึ่ง เว้นจากการฆ่ามนุษย์และสัตว์ที่มีชีวิต สอง เว้นจากการลักทรัพย์ สาม เว้นจากการคบชู้สู่สาว สี่ เว้นจากการพูดปด ห้า เว้นจากการดื่มหรือเสพสุราเมรัยหรือของมึนเมา ผู้ประพฤติ ปฏิบัติในศีลห้าข้อดังกล่าวมา ย่อมได้รับอานิสงส์คือ ผลของการปฏิบัติโดยสมควรแก่การปฏิบัติเช่น เป็นคนมีกิริยาวาจาเรียบร้อย จะเข้าไปในสมาคมใดก็มีผู้เคารพนับถือ และยินดีต้อนรับปราศัย เป็นผู้ปราศจากเวรภัย เป็นผู้สะสมไว้ได้ซึ่งทรัพย์สมบัติ รักษาเกียรติยศให้ยืนยงถาวรอยู่ได้ตลอดไป อันบุคคลผู้ได้ทั้งยศ มีโภคทรัพย์มั่งคั่งสมบูรณ์ มีความประพฤติเรียบร้อย ควรแก่การคบหาสมาคมเช่นนี้ จะไปในประเทศใดๆ ย่อมมีคนบูชานับถือในประเทศนั้นๆแล พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้มุ่งความหมาย ผู้มุ่งความสุขความเจริญแก่ตนในภายหน้า ไม่ควรประมาท กล่าวคือ ปล่อยกาลเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์สติผล พึงประกอบตนในคุณธรรมคือศรัทธา และศีล เพื่อจะได้เป็นเครื่อง ช่วยสนับสนุน ให้เป็นคนมีความมั่นใจในการปฏิบัติงาน และบริหารการประพฤติทางกาย และวาจาให้เรียบร้อย เป็นที่นำมาซึ่งความนิยมชมชอบของบุคคล ผู้ได้คบหาสมาคม เป็นผู้อุดมด้วยโภคสมบัตินานาประการ ดังเทศนาบรรหารที่ได้แสดงมา ในการที่สุดนี้ ด้วยอานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่ท่านสาธุชน ได้บำเพ็ญมาแล้ว จงเป็นอดิศัยบุญญาเขต อภิบาลคุ้มครองสาธุชนทั้งหลาย ให้ปราศจากโลคาพาธอุปัทวันตรายทั้งปวง และจงเป็นผู้เจริญ ด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปด้วยความชอบธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้